เรื่องที่จะได้ฟังต่อไปนี้ โปรดใช้จักรยานในการรับชม มีอยู่วันหนึ่งผมนั้นก็จะหาโรงแรมครับ เพราะตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5-6 โมง แต่ถ้าท้องฟ้ามืดเนี่ย คือตอนนี้กำลังจะฝนตกครับ ผมยิ่งต้องรีบเลย ผมนั้นก็ทำการรีบหาเลยครับ โอเค โรงแรมอยู่ไหนเนี่ย มา ผมคิดว่าโรงแรมอะไรตอนนี้ก็เอาหมดแหละ แล้วจะขับวนเพื่ออะไร พอผมไปถึงโรงแรม ผมนั้นก็ทำการเข้าไปเช็คอินเลยครับ โอเค ทางนี้ใช่ไหม มาเลย ผมก็เข้าไปคุยกับเจ้าของโรงแรมครับ เจ้าของโรงแรมบอกว่ามีห้องหนึ่งว่างครับ แต่ห้องอื่นเต็มหมดแล้ว โอเค ผมทำการติดต่อกับเขาครับ หลังจากที่ผมติดต่อกับเขาเสร็จ เขาให้ผมขึ้นไปชั้น 2ครับ ห้องของผมก็คือห้องนี้ พอผมเปิดเข้าไป ห้องนี้เนี่ย มันเป็นห้องที่แบบสวยมากๆเลยครับ และคุ้มกับราคามากๆ มันแค่คืนละ 2,000 เอง โคตรจะถูกเลย หลังจากนั้นผมนั้นก็ทำการเข้าไปอาบน้ำครับ อุ้ย ห้องนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวนี้ก่อน หลังจากนั้นผมก็ทำการเข้าไปอาบน้ำครับ พอผมอาบน้ำเสร็จ ผมก็ทำการลงไปกินข้าวครับ ประตูเปิดดิเฮ้ย โอเคมา ได้เวลาไปกินข้าวแล้ว เอ้ย ลื่น พอผมกลับมาถึงห้อง ผมเห็นเจ้าของโรงแรมมาคุยกับผมครับ เจ้าของโรงแรมบอกว่า มีเรื่องหนึ่งที่คุณต้องรู้ และมันสำคัญกับคุณมาก หลังจากนั้นเจ้าของโรงแรมเหมือนเขาจะให้อะไรผมมาครับ มันเหมือนเป็นกระดาษอะไรบางอย่าง เขาทำการให้ผมมาครับ อ่ะ หยิบมาเลย แล้วเขาบอกว่าต้องปฏิบัติตามกฎในใบนี้ ทุกข้อ หลังจากนั้นผมนั้นก็ทำการเข้ามาในห้องเลยครับ แล้วเขาก็เดินออกไป ผมก็ทำการมาอ่านกฎครับ ในกระดาษนั้นมันเขียนว่า กฎในการนอนโรงแรมราคาถูก กฎข้อที่ 1 หลังจากเวลา 1 ทุ่ม คุณไม่สามารถออกจากโรงแรมนี้ได้อีก เพราะว่าถ้าคุณออกไป มันจะทำให้คุณนั้นติดอยู่ในมิตินี้ จำไว้นะ ตอนนี้คุณอยู่ในมิติคนตาย ถ้าคุณออกไป มันทำให้คุณนั้นออกจากมิตินี้ไม่ได้อีกเลย จำไว้ว่าที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด กฎข้อที่ 2 ในเวลา 1 ทุ่มจะมีคนมามองด้านนอก ขอให้คุณนั้นอย่าไปมองมัน มันเป็นผู้ชายที่เขานั้นเคยอยู่ห้องนี้ และเขานั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ขอให้คุณนั้นอย่าไปมอง และเขาจะหายไปเอง กฎข้อที่ 3 ในเวลา 3 ทุ่ม ขอให้คุณนั้นรีบออกไปเก็บกระเป๋าข้างนอกให้เร็วที่สุด มันจะมีกระเป๋าอยู่หน้าห้อง ขอให้คุณรีบเก็บ หรือบางครั้งมันอาจจะอยู่ไกลจากห้องของคุณ คุณมีเวลาแค่ 30 วิเท่านั้นในการเก็บ ถ้าครบ 30 วิคุณยังเก็บไม่ได้ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาไล่คุณ ถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ย ขอให้คุณรีบวิ่งแล้วเก็บกระเป๋าให้เร็วที่สุด และถ้าสมมุติเนี่ย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าได้เวลาออกไปเก็บแล้ว มันจะมีเสียงกระดิ่งอยู่หน้าห้อง จังหวะนี้แหละ ให้รีบวิ่งให้เร็วที่สุด กฎข้อที่ 4 หลังจากที่คุณได้กระเป๋านั้น ขอให้คุณนั้นรีบเปิด iPad ที่อยู่ในนั้นให้เร็วที่สุด iPad นั้นจะมีกฎข้อที่ 5 ถึงกฎข้ออื่นอยู่ ขอให้คุณนั้นรีบอ่าน และขอให้จำไว้กฎทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ เพิ่มเติม ในกรณีที่มีไฟดับและมีแสงสว่างเข้าไปในห้อง ขอให้คุณรีบหาที่แอบให้เร็วที่สุด กฎข้อนี้ระบุเวลาไม่ได้ ขอให้คุณคิดเอาเองนะ หลังจากที่ผมอ่านกฎนั้นเสร็จ อยากรู้นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่มันเรื่องหลอกเด็กเหรอ และอีกอย่างหนึ่ง iPad นั้น มันจะมีกฎเหรอ ผมคิดว่าตอนนี้มันเวลากี่โมงเนี่ยแป๊บนึงนะ ดูแป๊บนึง ฮะ นี่มัน 1 ทุ่มแล้ว โอเคล็อกประตูก่อน ฮะ เขาบอกว่า 1 ทุ่มจะมีคนมา ไหนวะ มีจริงไหมเนี่ย หรือกฎเรื่องนี้มาหลอกเด็ก ไหน มีไหม หลังจากนั้นผมคิดว่ากฎเรื่องนี้จะเป็นเรื่องหลอกเด็กแหละ มันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เอ้า เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย หลังจากนั้นผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เขานั้นได้อยู่หน้าห้อง เหมือนในกฎเลยลักษณะ ผมเห็นเขานั้นมามองในห้องเราครับ ผมคิดว่าเราจะไม่สนใจครับ ผมนั้นจะเล่นตามกฎไปก่อน ผมนั้นก็ทำการไม่มอง ปิดม่านไปเลยก็จบ ไปยัง ไปยัง เหมือนเขาจะไม่เห็นแล้วมั้ง และเหมือนเขาจะไปแล้วครับ โอเค เขาไปแล้ว แล้วเพื่อนผมล่ะอยู่ไหน ผมลืมบอก ผมเอาเพื่อนผมมานอนด้วยนะวันนี้ ไอคนนี้มันชอบเปลี่ยนการแต่งตัวมากจนผมลืมมันทุกรอบเลย ทรงผมก็เปลี่ยนเร็วเกิน หลังจากนั้นผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา 1 ทุ่มกว่าครับ ตอนนี้กฎข้อต่อไปจะมาตอนไหน เขาบอกว่าเพิ่มเติมกฎข้อนี้ระบุเวลาไม่ได้ก็คือ ไฟจะดับครับ โอเค หลังจากนั้นเรามานั่งรอก่อนดีกว่า นึงเตรียมของก่อน นี่ในกระเป๋าผมมีอะไรเยอะแยะเลย มีขวานด้วย มีกีตาร์ด้วย เอาไว้ช่วยชีวิตเรา สักพักอยู่ดีๆทำไมไฟมันดับ หลังจากนั้นผมคิดว่าเราต้องหาที่แอบให้เร็วที่สุด กฎนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วแหละขนาดนี้ ผมนั้นก็ทำการหาที่แอบให้เร็วที่สุดครับ มามามา มาเลยแอบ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 เฮ้ยแล้วเพื่อนผมก็แอบสิ เฮ้ย มันจะพาเราซวยนะเนี่ย หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ทำการมาแอบ มาเร็วแอบแอบมาแอบ เขาไปแอบละ ผมเห็นมันเป็นแสงสว่าง มันเหมือนผู้ชายคนนั้นเลยครับ มันเหมือนผู้ชายคนนั้นเลยแบบเป๊ะๆเลยอะ ทำไมเขาถือไฟฉายมาเหรอ มีแสงสว่างอะไรบางอย่าง ดีที่เขาไม่เห็นเรา อย่าเข้ามาโดยเด็ดขาดนะ อ๋อ ล็อกประตูด้วย เลยมาล็อกประตูอยู่แล้วนี่หว่า แล้วสักพักหนึ่ง เหมือนมันเนี่ย ก็ส่องไปเรื่อยๆนะ เหมือนมันกำลังจะไปแล้ว แล้วมันก็ไปแล้วครับ โอเค แล้วเราจะรอดแล้วแหละ ฮะ โอ้ แต่ทำไมไฟยังไม่เปิดนะ เอาเพื่อนเพื่อนเล่นปืนฉีดน้ำอีกแล้วโอ้ น่ารำคาญว่ะ โอเค ไฟเปิดแล้ว สักพักหนึ่งมันผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าแล้ว อย่าบอกนะ เราต้องออกไปเอากระเป๋า โอเค พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว มาเลย หลังจากนั้นผมก็ทำการรีบวิ่งออกไปเอากระเป๋าให้เร็วที่สุดเลยครับเหมือนผมจะเจอแล้วด้วยกฎข้อนี้ แล้วน่าจะผ่านได้ง่ายๆเลยเก็บเลย เก็บเลย อ๋อนี่ไง มันอยู่ในกระเป๋าเราแล้ว ไป ผมนั้นก็ทำการรีบวิ่งออกไปให้เร็วที่สุดเลยครับ กลับกลับเลย โอเค เพื่อนมาเปิดประตูให้ด้วย มาดูเข้าไปเข้าไป เอาเฮ้ย ประตูเปิดไม่ได้ เอาเออ โอเค อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร มา เรามาแกะดูกันเลยดีกว่า มีอะไรเนี่ยข้างในโหข้างในมีแต่ของเลย นี่ไง อ๋อ iPad อยู่นี่ นี่กฎข้อต่อไปอยู่นี่ มา เรามาอ่านกันเลยดีกว่า กฎข้อที่ 5 ถ้าคุณได้ iPad มาแล้วจะมีกฎข้อต่อไปอยู่ในนี้ให้หมด ขอให้คุณจำไว้และทำตามเหมือนเดิม มันจะช่วยชีวิตคุณในกฎข้อต่อไป ข้อที่ 6 ในกรณีที่มีกระดาษอยู่ในห้อง กรณีนี้นานๆทีจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเห็นกระดาษ ขอให้คุณลงไปข้างล่างจุดประชาสัมพันธ์ ก็คือจุดที่คุณนั้นเช็คอินนั่นเอง ถ้าคุณเข้าไปปุ๊บ มันจะมีเครื่องปริ้นกาแฟอยู่ ถ้าคุณหยิบมาปุ๊บ ขอให้คุณนั้นเทกาแฟลงในกระดาษนั้น มันจะปรากฏข้อความอะไรอย่างหนึ่งที่ใบ้กับคนที่คุณนั้นอยู่ใกล้ตัวของคุณมากๆ ถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ย ขอให้คุณรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุด มันจะมีผีตัวหนึ่งแอบมองคุณอยู่ แต่บางครั้งคุณอาจจะไม่เจอนะ ขอให้คุณนั้นอย่าไปมองมัน ถ้าคุณเผลอมองมัน ขอให้คุณบอกว่าขอโทษที่สบตาคุณ และถ้าคุณขึ้นมาได้แล้ว ขอให้คุณนั้นอ่านในกระดาษใบนี้ กฎข้อที่ 7 เมื่อเวลาตอนตี 2จะมีอะไรบางอย่างครับ มันจะมีเด็กส่งพิซซ่ามา ซึ่งเด็กส่งพิซซ่ามาแล้วเนี่ย เขานั้นจะส่งพิซซ่าให้กับคุณ ซึ่งคุณนั้นห้ามกินโดยเด็ดขาด ขอให้คุณโยนทิ้งเมื่อเขาลับสายตาไป กฎข้อที่ 8 เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด cut เร็ว cut cut
神の間に。
กฎข้อที่ 8 ในเวลาตี 2:30จะมีถังน้ำนั้นอยู่หน้าห้องของคุณ ขอให้คุณนั้นเอาถังน้ำไปโยนทิ้งตรงสระว่ายน้ำมันอาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ว่าจะมีผีตัวหนึ่งที่เป็นผีรปภของที่นี่ เขานั้นเป็นคนที่รักโลกครับ ถ้าคุณโยนปุ๊บ ผีตัวนั้นจะวิ่งไล่คุณให้เร็วที่สุด ขอให้คุณนั้นรีบวิ่งขึ้นมา เขานั้นวิ่งเร็วมากๆ จนทำให้คุณนั้นวิ่งหนีเขาไม่ทันเลย ถ้าคุณขึ้นมาปุ๊บ ขอให้ปิดประตูแล้วล็อกให้เร็วที่สุด ผู้ชายคนนั้นได้วิ่งเร็วมากๆครับ ถ้าคุณทำสำเร็จถือว่าคนโชคดีแล้ว เพราะกฎข้อนี้เป็นกฎข้อที่ยากมากๆครับ กฎข้อที่ 9 เมื่อเวลาตี 3เป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุด จะมีผีตัวหนึ่งเข้าห้องของคุณมา ซึ่งประตูนั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้ว ถึงคุณจะล็อกก็ตาม เขานั้นจะเข้ามาขอให้คุณเลือกว่าจะแอบที่ไหน มันจะมีอยู่2ที่ ในห้องน้ำ ถ้าคุณเข้าไปแอบ มันจะไม่สามารถออกมาได้อีกจนกว่าจะเช้าครับ ถ้าสมมติคุณแอบข้างนอก มันนั้นจะวิ่งมาทางห้องน้ำ ขอให้คุณเอาจังหวะนี้รีบวิ่งออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ถ้าสมมติคุณออกไปจากที่นี่ มันจะมีกฎเพิ่มเข้ามาครับ ถ้าสมมติคุณเข้าไปในห้องน้ำมันก็จะมีกฎเพิ่มเข้ามาครับ กฎทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณเอาตัวรอดให้ได้จากเจ้าของโรงแรม
Stop it. Get some help.